ได้โอกาสมาแสดงเป็นเป็นพระเอกด้วยในละครเรื่องแรกด้วยหน้าใหม่แต่ดันเป็นพระเอกละครคู่กับเบส คำสิงห์ด้วย
คิวแรกๆก็มีถอดเสื้อแล้ว
ใช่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 
ตกใจ <laughs> แบบว่าเร็วมาก
เราถอดทุกคิวเราถอดทุกคิว ไม่ได้คุยซีเรียสไม่อยากจะให้คุยซีเรียสเพราะเดี๋ยวพอในกองเราจะซีเรียสกว่านี้ร้อยเท่า
โอ้เครียดถึงขั้นที่แบบว่าโอเคไม่อยากเล่นละครต่อแล้ว
แล้ว
อืม
ผันจากวงการฟุตบอลมาสู่วงการบันเทิง เพราะมีนักปั้นมือทองของประเทศไทยไปเจอเรา
อืม เขาเรียกอะไรผมไม่ค่อยคิดถึงอนาคตผมเคยเป็นคนที่แบบว่าไม่คิดถึงอนาคตอะไรเงี้ยเหมือนกัน โอ้ยเยอะครับตอนสมัยเด็กๆอ่ะ
ล้อยังไงทำไมถึงต้องล้อด้วยเตียวหุยมันชื่อมันแปลก
คือชื่ออะเตียวหุยเนี่ยภาษาจีนแต่มันดันแบบไม่รู้มันคือความบังเอิญอะไรที่มันแปลกมากๆมันดันตรงกับภาษาเหนือ
อืม ว่า
เตียวแปลว่าเดินหุยแปลว่ากรีด
ผู้กินกับ